หอม คอมฟอร์ตหอมกว่า สีชมพูอ่อน ชอบกินอย่างนี้อ่ะ หอมสบาย เราอยากทาครีมอ่ะ ขอทางแม่ไปซื้อหนอนก่อนไงแล้วไงพอวันตรุษจีนก็ตังไปซื้อครีมได้ไงเข้าใจไหมล่ะ แต่เอาตังค์หมดซื้อครีมเหรอ บอกแม่950นะ แบบว่า ลองมาสั่งเปลี่ยนได้ หาร้านก่อนใช่ปะ ต้องเป็นร้านที่แบบคนฉลาดฉลาดซื้อได้ใช่ปะ ร้านที่คนฉลาดฉลาดขายอะไรไง เข้าใจป่ะ ฉลาดฉลาดขายอะไรไง ก็ แบบถ้าเราขายเราจะขายอะไรก่อน ปลาเส้นสด ห่อใหญ่ห่อเล็กห่อใหญ่ เอาแบ่งห่อเล็ก <laughs> อ่ะ ไม่เอา จากปลาเส้นสดห่อใหญ่ ขาย หนอนไหมอบแห้ง แบบกระปุกใหญ่ ขายอย่างนั้นนะเอามารวมกันร้านเดียวนะขายอะ ทำไม่ได้นะ เหมือนกับว่าต้องทำความสะอาดตัวเองอยู่ตลอดไง พอเราก็ต้องคิดต้องคิดนี่แบบว่า ถ้าเครียดใช่ปะ เครียดก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า เราไม่เหมือนคนอื่นไงเราไม่ปกติแล้ว เราก็ทรมานด้วยไง เข้าใจปะเราก็เลยไม่อยากยุ่งกับใคร นี่ทางชีวิตนะบอกเลยว่า จะไม่เรียนดูทฤษฎี ไม่สมหวังนะ จะบอกให้ <laughs> มาถึงอะไรหรอ เพราะว่า รักใครรักจริง <laughs> พวกแบบ ได้มา นี่จริง รู้บ้านเนี่ย อ๋อเราอยากให้ผมมันเหมือนตั้งจริงนะให้มันเหมือนแสกลงมาได้อะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นธรรมชาติอ่ะ เราก็เลยแบบ ตัดหน้ามาเพราะว่า ไม่บอก <laughs> ไม่ได้ตัดเองหรอก ตัดเองแต่คือไม่ใช่วาระเราอะ มันก็เลยดูขัดขัด พ่อแม่ตามใจจะฉลาดไม่มากใช่ไหมใช่ หรอ ไม่ <laughs>